สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับ เสาร์วันที่ 16 เสาร์วันหวยออกนะครับ มาท่ามกลางสายฝนโปรยปลายนะครับ พี่น้อง เดินทางมาถึงวัดปู่40เพื่อมาตามแนวทางตัวเลขของปู่ ว่าปู่สิฟันตัวใดเน้นตัวใดนะครับ สำหรับเสาร์วันที่ 16 เสาร์ของวันหวยออกนะครับ อามาไปนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยครับ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
พาแฟนคลับมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายเสาร์มื้อเลขออกครับปู่
เช้าวันหวยออก เช้าวันฝนตก
นี่คือหัวหล่อปู่ พ่อแม่นสิถือเลขแล้วบ่ปู่คือหัว โอนเอาแนวข้างมิติใหม่
อืม
เฮามันตัวมันยากเนาะมันเราก็เก็บ
<laughs>
ใจ
ใหญ่หม่องพี่น้องฝนตกบ่มีหม่องอยู่ปู่ใหญ่หม่อง
โอ้ย มันทุกข์มันยากเนาะนี่
งวดนี้ล่ะปู่สิรวยงวดนี้ล่ะ
แต่เฮาสิมาสรุป ตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ครับ เป็นได้คือกันนะ
ตัวใดครับปู่
ตัวกัน
ต้องสรุป
0939
นี่บน เรื่องนี้ก็คือ นั่นแล้วนี่ นี่บน อันนี้ตัวกันยังมีอยู่ด้วยนี่ ตัวกันนะ
ค่ะ
ตัวกันยังมีอยู่ที่ปู่
อันนี้ตัวกันมัน แล้วสรุปมันจะเป็นสรุปกัน นี่เอาเข้าไปที่
บน
มันเป่าวันที่เป่าตัวนี้
คันเป่าคือเป่าเก่าๆเลยเนาะปู่
แต่ว่าตัวนี้มันเป็น 90ตัวเดียว
เน้นสุดๆคือ90นะคะ คันแม่นเป่าคือเป่าเก่าๆนะคะสำหรับเลขบนนะคะ
บน
สรุปต้น ส่วนล่าง อันนี้ล่าง อันนี้ล่าง ที่จะลุกเลย ล่างที่จะลุกขึ้น
ล่างนี่บ่มีตัวกันแม่นบ่ปู่
อันนี้
บ่มีตัวกัน
นี่จะข้างล่าง
อ๋อสรุปแล้ว ครับ โค้งสุดท้ายโค้งวันหวยออกครับสรุปแล้วนะครับ ปู่40สรุปให้แล้วนะครับ
นี่สรุปแล้ว
สรุปแล้วเอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะเนาะปูสรุปให้แล้วนะคะ
แล้ว
เสียงฝนแห้งเนี่ยเด้อพี่น้องคะแห้งก็เสียงปูอีกเนาะปู <laughs>
คนพูด
แคปหน้าจอไว้ครับ FC เฮาครับ อย่าหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล คือสิพ่อสิท่านอยู่เนาะพี่น้องเฮา เช้าวันที่16เช้าวันหวยออก มาพร้อมสายฝนโปรยปลายพี่น้องเสียงฝนอาจสิดังแน่เด้อพี่น้องเด้อ อาจจะบ่ได้ยินเสียงปูเว้าเพราะปานใดนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ
ปูเลขลับปูมาหรอบ่ปูคือว่ามามื้อนี้ 03 6 7 6รอเบิ่งเลขลับนำกันนะคะ พี่น้องว่าปูสิให้เป็นตัวใดนะคะ
ห้ามสังเกต
เป็นตัวใหม่บ่คะปูมาใหม่แม่นบ่คะ
อืม
ครับเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ บนเนาะวิ่งที่สองนะครับข้างบน สองเก้า สองตัวที่สองเก้า ตัวกันสองที่เจ็ดนะครับ สองเจ็ด และข้างล่างนะครับที่หกนะครับ ที่เราจะหกเรื่องเกี่ยวนะครับ ของปูผู้เฒ่า คนเศรษฐีนะครับเนาะมาในโค้งสุดท้ายแล้ว หาได้ก็ รีบหานะครับเนาะ
9
ว่านมากกว่านี้หลังว่าน เก้าเจ็ด
98
ส่วนเขามาสามตัว
978
อันนี้คืออะไรครับ
ค่ะเอาค่ะนี่เป็นเลขลับนะคะเนาะที่ปูได้มานะคะ เมื่อวานนี้ได้มาเป็น97กับ98นะคะ แต่เสาร์วันที่16นะคะ ได้มา3ตัวนะคะ978เด้อค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะไว้พิจารณาเด้อค่ะเด้อ เลขบนนะคะ ของปูกับไหมา4คู่นะคะ มี50กับ59 90กับ99นะคะ ปูฟันเน้นไปที่90นะคะ ล่างนะคะ ปูไหมา3คู่นะคะ มี03 63 76นะคะ ฟันเน้นไปที่03นะคะ เลขลับกับ97 98นะคะ โตนะคะ3ตัวนะคะกับมา978นะคะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
เอาครับชัดเจนนะครับแนวทางจากปู่40เฮาสำหรับเสาร์วันที่16พฤษภาคม65นะครับ ปูว่ามีเฮนะครับช่วง4โมงแลง ครับมีเฮนะครับ พี่น้องเฮากับแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับเพื่อเป็นแนวทางครับข้อสิท่านนะครับไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16พฤษภาคม65นี่ครับ สุดท้ายนี่ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเฮาเพื่อเป็นกำลังแรงใจ หาคลิปดีๆมาฝาก พี่น้องเฮา FC นะครับสุดท้ายนี้ให้ FC เฮาทุกท่าน สุขๆมันๆอยู่ดีมีแห้งทุกท่านสวัสดีครับ